ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ได้จัดรายการนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ได้ให้เกียรติผมที่จะมาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้กับพี่น้องทุกท่านและผมเชื่อว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นฤทธิเดชเป็นอะไรที่จะหนุนจิตและชูใจพวกเราทั้งหลายทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้ที่เราต้องการกำลังใจที่มาจากเบื้องบน เพราะเรารู้ว่ากำลังใจที่อยู่เบื้องล่างนั้นมันกำลังจะหมด แต่กำลังใจที่มาจากเบื้องบนนั้นเทลงมาทุกวันทุกวันเหนือพวกเราทั้งหลาย ดังนั้น
Really?
ขอบพระคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับผมอยากจะอ่าน พระวจนะของพระองค์จากพระธรรมลูกาบทที่ 22 ข้อที่ 39 ถึงข้อที่ 46 พระธรรมลูกาบทที่ 22 ข้อที่ 39 ถึงข้อที่ 46 พระวจนะของพระเจ้าปรากฏใจความดังนี้ว่า พระองค์เสด็จออกไป ที่ภูเขามะกอกเทศตามเคย และพวกสาวกของพระองค์ก็ตามพระองค์ไป เมื่อไปถึงที่นั่นแล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า จงอธิษฐานเพื่อจะไม่ตกอยู่ในการทดลอง แล้วพระองค์ก็เสด็จไปจากพวกเขาไกลเท่าระยะหินขว้าง และทรงคุกเข่าลงอธิษฐานว่า ข้าแต่พระบิดาถ้าพระองค์พอพระทัย ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์ แต่อย่างไรก็ดีอย่าให้เป็นไปตามใจของข้าพระองค์แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ มีทูตองค์หนึ่งจากฟ้าสวรรค์มาปรากฏต่อพระองค์และทรงช่วยชูกำลังพระองค์ สรรเสริญพระเจ้าเมื่อพระองค์ทรงเป็นทุกข์พระองค์ก็ยิ่งทรงอธิษฐานอย่างจริงจังเหงื่อของพระองค์เป็นเหมือนโลหิตเม็ดใหญ่ไหลหยดลงถึงดิน เมื่อทรงลุกขึ้นจากการอธิษฐานแล้วพระองค์เสด็จมาหาพวกสาวก พบว่าพวกเขาหลับไปด้วยความทุกข์โศกเศร้า พระองค์จึงตรัสกับเขาว่าหลับอยู่ทำไม จงลุกขึ้นอธิษฐานเพื่อท่านจะไม่ตกอยู่ในการทดลอง เป็นเวลาที่เราต้องลุกขึ้นแล้วครับพี่น้อง เราอาจจะหลับมากันนานพอสมควร วันนี้ที่คริสตจักรผมก็มีพิธีมหาสนิททุกๆต้นเดือนนะครับแล้วก็เราคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนวันนั้นที่พระเยซูคริสต์ถูกอายัด ในคืนวันนั้นที่พระองค์ทรงได้รับประทานอาหารมื้อสุดท้ายกับสาวกของพระองค์ ในขณะที่พิธี ปัสกากำลังจะถูกสถาปนาใหม่เป็นพิธีมหาสนิท สิ่งที่พระองค์ทรงใช้สองอย่างก็คือขนมปังแล้วก็น้ำองุ่น ขนมปังซึ่งเล็งถึงพระกายของพระองค์ที่ต้องทรงเจ็บปวดทนทุกข์ทรมาน ส่วนพระโลหิตนั้นก็เล็งถึง น้ำองุ่นนั้นก็เล็งถึงพระโลหิตของพระองค์ แต่สิ่งหนึ่งที่ ปัสกามีแต่ในมหาสนิทไม่ได้กล่าวถึงนั่นก็คือลูกแกะที่ต้องถูกฆ่า เพราะในเวลานั้นลูกแกะนั่งร่วมโต๊ะอยู่กับพวกเขาทั้งหมดแล้ว ลูกแกะของพระเจ้าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นลูกแกะที่จะต้องเป็นปัสกาในเวลานั้นพระองค์อยู่ร่วมกับสาวกของพระองค์ ในอาหารมื้อสุดท้าย แต่พอหลังจากนั้นเมื่อ พระองค์ได้เสด็จไปที่ภูเขามะกอกเทศตามเคย พี่น้องครับที่ภูเขามะกอกเทศนี้เป็นเหมือนกับจุดรวมพล ในฝ่ายจิตวิญญาณ เป็นจุดรวมพล เวลาที่พระเยซูคริสต์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์พระองค์ก็ไปที่ภูเขามะกอกเทศ ในเวลาที่พระองค์จะเสด็จกลับมาอีกก็จะเป็นที่ภูเขามะกอกเทศตามที่พระธรรมเสคาริยาบอกเอาไว้ว่าเท้าของพระองค์จะจรดตรงที่ภูเขามะกอกเทศตรงข้ามกับ เยรูซาเล็ม พี่น้องครับนี่เป็นเหมือนกับจุดรวมพลแต่ในค่ำคืนวันนั้นไม่ได้เป็นการรวมพล ที่เป็นอะไรที่เอิกกระเริกหรือว่าเป็นสิ่งที่มีงานฉลอง แต่เป็นการรวมพลที่ องค์พระอาจารย์จะต้องถูกนำพาไปจากพวกสาวกของเขาในเวลานั้น แต่พระองค์ได้ให้บทเรียนอย่างหนึ่งกับเราในเรื่องของการ อธิษฐานอย่างเอาจริงเอาจัง พระเยซูคริสต์ทรงไปที่นั่นตามเคย แสดงว่าพระองค์ไม่ได้เปลี่ยนที่ พระองค์มีบางสิ่งบางอย่างที่พระองค์ทำที่นั่น และในเวลาที่พระองค์ไปนั้นก็พระองค์ก็อธิษฐาน ข้อที่ 40 บอกว่าเมื่อพระองค์ไปถึงที่นั่นแล้วพระองค์ก็ตรัสกับพวกเขาว่าจงอธิษฐานเพื่อจะได้ไม่ตกอยู่ในการทดลอง พระเยซูคริสต์ได้สอนแล้วก็ทำเป็นแบบอย่าง พวกเราหลายครั้งก็อาจจะเป็นผู้สอน แต่ว่าแบบอย่างไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ แต่ว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระอาจารย์ที่สุดยอดของพระอาจารย์ พระองค์ทำเป็นแบบอย่างให้ดูเพราะนี่เป็นช่วงเวลาอีกเพียงไม่กี่ชั่วโมงพระองค์จะต้องถูกนำพาออกไปจากพวกเขาทหารนั้นจะมาจับกุมพระองค์ สิ่งที่พระองค์สอนในเวลานั้นพระองค์ไม่ทำการอัศจรรย์ให้เขาดูยกเว้นแต่ว่ามีช่วงหนึ่งที่ ทหารที่มาจับนั้นถูกฟันหูขาดแล้วก็พระองค์ก็ ต่อหูให้กับเขานั้น แต่สิ่งที่พระองค์สอนในสวน เกสเซมาเน ที่ภูเขามะกอกเทศ เป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่เราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้รับใช้ซึ่งเป็นสาวก ซึ่งเป็นคนของพระเจ้า ควรจะเรียนรู้จากพระองค์ ที่ที่อธิษฐานควรจะเป็นที่ที่เราเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราแบบตามเคยนี่คือชีวิตแห่งการอธิษฐาน พระเยซูคริสต์ไม่ได้มีปัญหาแล้วถึงมาอธิษฐานแต่พระองค์อธิษฐานในชีวิตปกติที่เป็นการอธิษฐาน พี่น้องครับผมก็อยากจะหนุนใจพวกเราว่าเมื่อเราอธิษฐานให้การอธิษฐานเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราครับไม่ใช่ให้การอธิษฐานเป็นโปรแกรมหนึ่งหรือเป็นการอธิษฐานโต้ปัญหาขจัดปัญหาหรือขออธิษฐานเรื่องนู้นเรื่องนี้พี่น้องครับอันอธิษฐานเป็นวิถีชีวิตของพวกเราทั้งหลายที่ติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูคริสต์ไปที่นั่นตามเคยและพระองค์ก็สอนกับสาวกของพระองค์ว่าพวกท่านจงอธิษฐานเพื่อจะได้ไม่ตกอยู่ในการทดลอง พระองค์ กำลังบอกอะไรบางสิ่งบางอย่าง กับสาวกของพระองค์เป็นนัยยะนั่นก็คือการทดลอง พี่น้องในภาษาอังกฤษคำว่าการทดลองในที่นี้ใช้คำว่า trial ที่แปลว่าการไต่สวนคดีก็ได้หรือเป็นการที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง ก็ได้นะครับมีความหมายว่า เราจะต้องอธิษฐานเพื่อการพิสูจน์ตัวเองของเราเนี่ยนะครับมันจะไม่ล้มเหลว ครั้งนี้ พระเยซูคริสต์ ไม่ใช่เป็น พระเยซูคริสต์ที่เสียแบรนด์ของพระองค์ ขออนุญาตใช้คำสมัยใหม่นะครับถ้าเราบอกว่าพระเยซูคริสต์เราจะเห็นพระเยซูคริสต์ทรงทำการอัศจรรย์พระเยซูคริสต์ทรงรักษาโรคพระเยซูคริสต์ทำการครับทำให้คนตายไปแล้วกลับฟื้นคืนมามีชีวิตใหม่พระองค์ทำหลายสิ่งหลายอย่างมากมายแต่ในสวนเกสเซมาเนที่ภูเขามะกอกเทศนี้พระองค์ไม่ได้ทำการอัศจรรย์อย่างที่พระองค์กระทำมาเพราะนี่เป็นช่วงเวลาแห่งการ ทดลอง จะมีครั้งไหนที่สาวกของพระองค์ จะเห็นได้ว่า พระเยซูคริสต์ต้องกลับไปอธิษฐานถึง3 ครั้งด้วยกัน แต่เมื่อพระองค์กลับมาก็เห็นว่าพวกเขาก็นอนหลับกันอยู่ พระกิตติคุณเล่มอื่นๆก็เขียนในรายละเอียดที่แตกต่างกันไป แต่วันนี้ที่อยากจะนำพระธรรมพระกิตติคุณลูกามาแบ่งปันกับพี่น้องก็เพื่อที่จะให้เห็นว่าพระเยซูคริสต์ สอนอะไรเราในเรื่องของการอธิษฐาน เมื่ออธิษฐานเรารู้ว่าเราจะไม่ตกอยู่ในการทดลองเพราะฉะนั้นก็แปลความได้ว่าถ้าเราไม่อธิษฐาน เราก็ตกอยู่ในการทดลองแต่การทดลองที่เกิดขึ้นในเวลานี้ในพระคำตอนนี้นะครับกำลังพูดถึงตัวของพระองค์เอง ที่อีกไม่นานพระองค์ก็ต้องถูกนำไปไต่สวน แต่พระองค์เองก็ต้องถูกทดลองในเรื่องนี้ด้วยว่า พระองค์จะผ่านจุดนี้ไปไหม เพราะว่านี่คือจุดหมาย จุดประสงค์ของพระเยซูคริสต์ที่เสด็จเข้ามาในโลกนี้คือการที่จะไถ่มวลมนุษย์ ให้พ้นจากความบาป ดังนั้นเมื่อพระองค์เข้าไปที่อธิษฐานอยู่นั้น พระองค์ไม่ไปไกลจากพวกเขา อยู่ใกล้ๆกับพวกเขาพระคัมภีร์บอกว่าประมาณแค่หินตกแค่นั้นเองนะครับ หินตกเป็นช่วงระยะเวลาที่เราสามารถมองเห็นคนที่ อยู่ข้างหน้าเรา พอเห็นว่าเขาทำอะไรได้ยินว่าเขาพูดอะไรนี่คือระยะของหินตกนะครับ พระเยซูคริสต์ไม่ได้เสด็จไปไกลจากพวกเขา และเมื่อพระองค์ไปถึงที่นั่นแล้วพระองค์ทรงคุกเข่าลงอธิษฐานพี่น้องโดยปกติแล้วคนยิวเมื่ออธิษฐาน เขาก็จะยืนขึ้นแล้วก็กางมืออธิษฐาน แต่ในเวลาที่เขามีเรื่องทุกข์ใจ เขาคุกเข่าลงอธิษฐานในเวลาที่มีเรื่องหนักใจเขาฟุบหน้าลงที่พื้นดินอธิษฐานกับพระเจ้า พระเยซูคริสต์ทรงคุกเข่าลงอธิษฐาน พี่น้องครับผมเห็นภาพอย่างหนึ่งว่าพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่จะไถ่เราเนี่ย ไม่ใช่หยดแรกที่กางเขน แต่เป็นหยดแรก ที่จุดนี้แห่งการอธิษฐานเพราะว่าที่สวนเกสเสมานีนี้ชื่อของมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นที่ที่บีบมะกอกคั้นเอาน้ำมันของมันออกมา พระเยซูคริสต์อธิษฐานที่นั่นเหมือนกับผลมะกอกที่ต้องถูกบีบอัดนะครับเพื่อที่จะข้างในเนี่ยผลิตน้ำมันออกมา พระองค์อธิษฐานอยู่อย่างนี้นะครับในสวน เกสเสมานีและทรงคุกเข่าลงอธิษฐานบอกว่าข้าแต่พระบิดาถ้าพระองค์พอพระทัย ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์ แต่อย่างไรก็ดีอย่าให้เป็นไปตามใจข้าพระองค์แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ การอธิษฐานไม่ใช่เป็นไปตามใจของเรา แต่เป็นไปตามพระทัยของพระเจ้า เอเมนไหมครับพี่น้อง บ่อยครั้งที่เราอธิษฐานเราขอให้พระบิดาตามใจเรา แต่วันนี้เมื่อเราอธิษฐาน ขอเราตามใจพระบิดาครับ พระเยซูคริสต์ทำเป็นแบบอย่างในระยะหินตกนะครับไม่ไกลหรอกครับที่เราจะได้ยินคำอธิษฐานนั้น คำอธิษฐาน ที่พระเยซูคริสต์ได้อธิษฐานนั้นขอ ให้เป็นไปตามพระทัยของพระบิดา ไม่ใช่เป็นไปตามใจของตัวเองเป็นแบบอย่างให้เราในการอธิษฐานพี่น้องจะเห็นว่าพระองค์อยู่ในสภาพที่ถูกกดดันจนกระทั่ง เหงื่อของพระองค์นั้นเป็นเหมือนโลหิตเม็ดใหญ่ หยดลงถึงดิน พี่น้องจำได้ใช่ไหมครับว่า ผลของความบาป โลหิตที่หยดครั้งแรกก็หยดลงที่ดินเหมือนกัน เมื่อคาอินฆ่าอาแบร์ เสียงร้องของ เลือดโลหิตของน้องนั้นก็ดังไปถึงพระเจ้า วันนี้พระเยซูคริสต์มา โลหิตหยดแรกที่ออกจากพระกายของพระองค์ คือหยดออกมาจากเหงื่อจนกลายเป็นโลหิตเม็ดใหญ่ตกลงที่พื้นดิน การไถ่กำลังจะเริ่มขึ้น ผมเชื่อว่าพระเยซูคริสต์มีชัยชนะตั้งแต่อยู่ในสวนเกสเซมานีแล้วเมื่อพระองค์ยอมรับน้ำพระทัยของพระเจ้าพี่น้องครับการชัยชนะที่พระองค์ทรงไถ่เราก็อยู่ที่กางเขน เมื่อพระองค์ฟื้นขึ้นจากความตายอุโมงค์ว่างเปล่าก็ประกาศถึงชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ แต่ชัยชนะควรจะเริ่มต้นตั้งแต่ที่เราต้องเผชิญกับการทดลองการทดสอบ และวันนี้พระเยซูคริสต์ได้ให้แบบอย่างกับสาวกของพระองค์ ผมประทับใจในข้อที่ 40 นะครับพี่น้อง ที่บอกว่า เมื่อไปถึงที่นั่นแล้วพระองค์ก็ตรัสกับพวกเขาว่าจงอธิษฐานเพื่อท่านจะได้ไม่ตกอยู่ในการทดลองข้อที่ 41 แล้วพระองค์เสด็จไปจากพวกเขาไกลเท่าระยะหินขว้างทรงคุกเข่าลงอธิษฐานนะครับแล้วก็มาถึงอีกข้อหนึ่งในข้อที่ 44 เมื่อพระองค์ทรงเป็นทุกข์ พระองค์ก็ทรงยิ่ง อธิษฐานอย่างจริงจัง เมื่อพระองค์ ยิ่ง ทรงเป็นทุกข์ ก็ยิ่งอธิษฐานอย่างจริงจัง ก็ขอบพระคุณพระเจ้านะที่บางครั้งพระองค์อนุญาตให้เราเจอความทุกข์ เพราะว่าการอธิษฐานของเรามันไม่ค่อยจริงจังสักเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมา แต่วันนี้ถ้าความทุกข์จากโควิดความทุกข์จากปัญหาชีวิตความทุกข์จากปัญหาโรคภัยไข้เจ็บที่รุมเร้าเราเนี่ยนะครับพี่น้อง บางทีพระเจ้ากำลังผลิตชีวิตแห่งการอธิษฐานให้เกิดขึ้นมาในชีวิตของเรา และผมเชื่อว่าพระเจ้าจะไม่นิ่งดูดาย ต่อให้เราทุกข์ใจขนาดไหนผมก็เชื่อว่าเราคงจะไม่ทุกข์ใจเท่ากับพระเยซูคริสต์ในเวลานั้นที่แม้กระทั่งเหงื่อของพระองค์หยดออกมาเป็นโลหิตโดยทางการแพทย์แล้วเขาบอกว่าคนที่จะทำแบบนั้นได้ที่เลือดซึมออกมาเนี่ยจะต้องเกิดจากความเครียดขนาดหนักมีความกดดันอย่างหนักในชีวิตถึงจะทำไมครับเส้นเลือดแตกออกมาได้แต่ของพระองค์ไม่ใช่เส้นเลือดแตกนะเหงื่อหยดออกมาเป็นโลหิตเม็ดใหญ่ พระคัมภีร์เขียนไว้อย่างนั้น พี่น้องนี่เป็นสิ่งที่พระองค์กำลังบอกเราว่ายิ่งทุกข์เท่าไหร่ควรจะยิ่งอธิษฐานอย่างจริงจังไม่ใช่อธิษฐานอย่างเล่นๆถ้าวันนี้ถ้าเราได้อธิษฐานกันอย่างจริงจังครับพี่น้องเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเราจะเห็นบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นพระเยซูคริสต์ผ่านการทดลองมาได้เมื่อพระองค์อธิษฐานพระองค์ไม่ได้เสกให้ถ้วยเลื่อน พระองค์ไม่ได้เอามือจับถ้วยเลื่อน แต่พระองค์บอกว่าให้นี่เป็นน้ำพระทัยของพระบิดา และพระบิดาบอกว่าไม่เลื่อน พระองค์ผ่านการทดลองนี่คือชัยชนะ บทเรียนที่เราได้จากพระธรรมตอนนี้นะครับพี่น้อง ก็คือประการแรกนะครับที่ผมอยากจะ หนุนใจก็คือ การรอคอย นะครับ เมื่อเราอธิษฐาน สิ่งหนึ่งที่มันก่อให้เกิด ประโยชน์ต่อชีวิตของเรานั่นก็คือการ ฝึกการรอคอย เพราะว่าในยุคนี้เราอยู่ในช่วงสมัยของคนที่ไม่อยากจะรอคอย อะไรก็จะเป็นเร่งด่วนอะไรก็จะเป็นทันที อะไรก็จะเป็นเรียกว่าไงครับสั่งเดี๋ยวนั้นก็ต้องได้เดี๋ยวนั้นนะครับนะแล้วมันก็เป็นอะไรที่เรามาเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าก็อาจจะติดมากับคำอธิษฐานของเราเมื่อเราอธิษฐานแล้วเราก็อยากจะให้พระเจ้า ให้กับเราในเดี๋ยวนั้นถามว่าพระเจ้าให้ได้ไหมพระเจ้าทำได้อยู่แล้วครับ แต่ถ้าพระเจ้ายังไม่ให้ในเวลานั้นถามว่าจากวันนี้ที่เราอธิษฐานไปจนถึงวันข้างหน้าที่พระองค์จะตอบคำอธิษฐานนั้นอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเรานี่เป็นการทดลองอย่างหนึ่ง เราเลิกอธิษฐานไหมเราหยุดอธิษฐานไหมหรือเราจะเป็นเหมือนกับชาวนาที่รอผลอันล้ำค่าเมื่อเราได้หว่านเอาไว้เหมือนกับที่ท่านยากอบบอกเอาไว้รอจนกระทั่งถึงฝนต้นฤดูฝนชุกปลายฤดูแล้วทำไมครับรอคอยผลอันล้ำค่าที่เราจะเก็บเกี่ยว วันนี้ขอให้เรามาช่วยกันปกคลุมผืนแผ่นดินไทยด้วยคำอธิษฐานครับพี่น้องตั้งแต่เหนือจรดใต้ตั้งแต่เชียงรายไปถึงจังหวัดทางใต้ของประเทศไทย ด้วยคำอธิษฐานของลูกของพระองค์ การทดลองจะเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่ตราบใดก็ตามที่เรามีชีวิตแห่งการอธิษฐาน เราจะสามารถผ่านการทดลองได้ พี่น้องครับฟังดีๆเมื่อเรามีชีวิตในการอธิษฐานไม่ใช่ว่าเราจะไม่เจอการทดลองครับแต่เราจะผ่านการทดลองไปได้ ขอบพระคุณพระเจ้ายิ่งทุกข์เท่าไหร่เราก็จะยิ่งอธิษฐานอย่างจริงจังขนาดนั้นมากยิ่งขึ้นเราจะไม่ท้อถอยในการอธิษฐาน อย่างที่สองก็คือ เราเป็นคนที่ มีความอดทนขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัวเมื่อเรารอคอยคำตอบที่มาจากพระเจ้าหนึ่งเราเรียนรู้ที่จะคอย เพราะการรอคอยเนี่ยนะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่เราได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นเพราะบรรดาคนที่รอคอยพระเจ้าเขาก็จะได้รับการเสริมเรี่ยวแรงกำลังเขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งเขาจะเดินอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย อย่างที่สองคือเขาเป็นคนที่มีความอดทนมากโดยที่เขาคิดว่าเขาไม่สามารถจะอดทนได้แต่กลับกลายว่าเขาสามารถอดทนได้ขนาดนี้ พี่น้องครับการทดลองอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเราคิดว่าเราไม่สามารถที่จะทนต่อเรื่องนั้นๆได้ แต่เมื่อเรามีชีวิตอยู่ในการอธิษฐาน พอคำอธิษฐานของเราได้รับคำตอบเมื่อเรามองย้อนกลับไปเราจะเห็นว่าโอ้เราผ่านเหตุการณ์เหล่านี้มาได้อย่างไร เราไม่คิดว่าเราจะเข้มแข็งได้ขนาดนี้เราไม่คิดว่าเราจะอดทนได้เก่งขนาดนี้ขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้ากำลังเรียกสิ่งที่เป็นตัวตนจริงๆภายในของเราออกมา ตอนที่พระเยซูคริสต์ทรงเรียกเปโตร พระองค์เรียกซีโมน ท่านจะไม่ใช่ซีโมนอีกต่อไป ท่านจะมีชื่อใหม่ว่าเปโตร เพราะเปโตรนั้นแปลว่าหิน พระองค์กำลังเรียกตัวตนจริงๆข้างในของเปโตรออกมาดังนั้นเปโตรจึงต้องเจอการทดลองหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเดินบนไปบนน้ำนะครับก็เขาก็ลองทุกอย่างกับพระเยซูคริสต์พระองค์กำลังขุดเอาหินขุดเอาตัวตนที่แท้จริงออกมาชีวิตของเปโตร ไม่น่าแปลกใจเลยใช่ไหมครับที่ในพระธรรมกิจการเมื่อเปโตรเทศนาวันแรกก็คนกลับใจรับเชื่อถึง 3,000 คน เช่นเดียวกันครับพี่น้องพระเจ้ากำลังเรียกคนของพระองค์ในเวลานี้ที่จะเอาตัวตนจริงๆภายในออกมาเราสามารถที่จะเป็นคนที่เข้มแข็งอดทนได้มากกว่าที่เราคิด อย่าให้เรามองแต่ที่ภายนอกพระเจ้ามองเราจากที่ภายใน เมื่อก่อนคนอาจจะมองเราเป็นคนอ่อนแอคิดว่าเราทำอะไรไม่ได้แต่พระเจ้ากำลังบอกว่าข้างในเรานั้นกำลังถูกสร้างใหม่และเป็นสิ่งที่เข้มแข็งการอธิษฐานการอดทน จะผลิตคนที่เป็นคนที่นำไปสู่ชัยชนะและเป้าหมาย อย่างที่สามที่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องก็คือ เมื่อเราอดทน เราจะผ่านการทดลองไปได้ เมื่อเรามองเหตุการณ์ที่อยู่เบื้องหน้า ภูเขาโกลโกธาไม่ใช่จุดหมายปลายทางของพระเยซูคริสต์ เพราะว่าในพระธรรมฮีบรูบอกว่าพระองค์ทรงมองงานเลี้ยงนะครับที่เตรียมฉลองไว้ล่วงหน้า ดังนั้น การที่จะเดินผ่านภูเขาโกลโกธานั้นเป็นเส้นทาง ที่เป็น หลักกิโลเท่านั้นเองที่จะต้องเดินผ่านไป แต่พระองค์มองเห็นว่าเมื่อพระองค์เป็นขึ้นจากความตายแล้วและบรรดาผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์จะเป็นขึ้นมากับพระองค์พระองค์มองดูถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าวันนี้ถ้าเราจะอธิษฐานอย่างจริงจัง จำเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเราเผชิญกับการทดลอง เราจะผ่านมันไปได้ เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านไปก่อนเราแล้ว และใครก็ตามที่กำลังท้อแท้และหมดกำลังใจผมอยากให้เรามองเห็นวันหนึ่งข้างหน้า ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจัดงานเลี้ยงรอรับพวกเราอยู่ พระองค์บอกว่าพระองค์จะไม่ดื่มน้ำแห่งผลองุ่นนี้อีกต่อไปจนกว่าสิ่งเหล่านี้จะสำเร็จในแผ่นดินของพระเจ้า วันหนึ่งข้างหน้าเราจะได้พบพระพักตร์ของพระเยซูคริสต์อย่างชัดเจนเราจะได้มีโอกาสร่วม เสวยกับพระองค์ ได้ร่วมฉลองกับพระองค์พี่น้องครับเราจะผ่านโลกนี้กันไปทุกคน แต่ถามว่าเราจะผ่านกันไปอย่างไรขอพระเจ้าเมตตาแล้วก็อวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับในวันนี้ที่เข้ามาร่วมรับพระพรด้วยกันในรายการอธิษฐานขอองค์พระผู้เป็นเจ้าหนุนจิตชูใจ พวกเราทั้งหลายทุกคนขอทิ้งท้ายอย่างนี้ว่าข้อที่46บอกว่าพระองค์ตรัสกับเขาว่าหลับอยู่ทำไมจงลุกขึ้นอธิษฐาน เพื่อท่าน จะไม่ตกอยู่ในการทดลอง ถึงเวลาตื่นได้แล้วล่ะครับพี่น้องนะครับ ที่เราจะตื่นจากอะไรครับ ความลุ่มหลงตื่นจากกิเลสตัณหาตื่นจากอะไรครับสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งของยั่วยวนที่โลกให้กับเรา ถึงเวลาที่เราต้องอธิษฐานครับปกคลุมผืนแผ่นดินของเราคนที่เรารักด้วยคำอธิษฐานทูลต่อพระเจ้าทุกๆวันและให้ทั้งหลายมีชีวิตแห่งการอธิษฐานด้วยกันครับขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระองค์ครับ